บทเพลงแรกเป็นบทเพลงที่มีชื่อว่านักร้องบ้านนอกศิลปินต้นฉบับขับร้องไว้โดยคุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์และบทเพลงที่สองเราได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์แต่งเดือนหรือเมจิกบีนเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 21 ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในปีพุทธศักราช 2501 เพลงพระราชนิพนธ์นี้มีลีลาชดช้อยอ่อนหวานและสง่างาม
และสำหรับบทเพลงต่อไปที่ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนั้นเป็นบทเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานเร้าใจศิลปินต้นฉบับขับร้องไว้โดยคุณสุนารีราชสีมาถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดยนักร้องเสียงแจ๋วน้องแพรวนางสาวรัตนาพรนองสูงเนินรวมไปถึงเหล่าบรรดาแดนเซอร์สาวสวยที่จะมาสร้างความสนุกสนานไปพร้อมๆกับทุกท่านหากหัวใจของทุกท่านพร้อมแล้วเราจะสนุกสนานไปพร้อมกันกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่ากลับไปหาเมียดูก่อน
ไปถามเมียดูก่อนได้นะบัดนี้ค่ะ
ได้นะบัดนี้
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อนถามดูให้แน่นอนก่อนที่จะมารัก ที่มาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขา ตกลง บางทีฉันอาจ โอ เค สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนบุรีรัมย์หน่อยจะได้ไหมคะ กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน ถามดูให้แน่นอนว่าหล่อนจะยินดีไหม ให้มาบอกรักฉันไหม ถ้าหากยังไม่แน่ใจ กลับไปถามใหม่เธอจ้า กลับไปถามเมียเธอดูเสียใหม่ ถามดูให้แน่ใจ ถามใหม่แล้ว ให้มา ถ้าเธอหวาดกลัวไม่กล้าฉันเองก็จนปัญญา หมดทางแก้ไข ไปทางเมียแล้วคอยมาเคลียร์กับฉัน ถ้าหล่อนนั้นยินดีให้เธอมีใหม่ ถ้าเธอโอเค ฉันก็โอเคกลับไป ฉันแม้ ไหม ถ้าเธอทำได้ต้องระวัง กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อนถามดูให้แน่นอน ก่อนที่จะมารัก แล้วไปมาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บางทีฉันอาจโอเค ไปทางเมียแล้วไปมาเคลียร์กับฉัน ถ้าหล่อนนั้นยินดีให้เธอมีใหม่ ถ้าเธอโอเค ฉันก็โอเคกลับไป ฉันแม้ไหม ถ้าเธอทำได้ ต้องระวัง กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อนถามดูให้แน่นอนก่อนที่จะมารัก แล้วให้มาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาต ลง บางทีฉันอาจโอ เค กลับไปถามเมียดูนะ สุดท้ายนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้จัดการแข่งขันในครั้งนี้ขึ้นและที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ให้กำลังใจมาจนถึงวินาทีนี้เลยและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ